เดี๋ยวไปช่วยหมอภูมิครับ
เจ๊ต้อย
อืม
เจ๊ต้อยชื่อจริงชื่ออะไร
ป้าต้อย
รัตนาห่อเลย
ฮอเรอยู่อำเภออะไรบ้าน
รัตนาหอเล
อืม
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
อำเภออะไร
สิงห์บุรีนะ
สิงห์บุรีอำเภออะไรครับ
อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตำบลลงช้าง
ตำบลอะไรตำบลอะไร อ๋อตำบลลงช้าง
จำบ้านเลขที่ได้ไหม
เพราะว่า
บ้านเลขที่
พี่ชายเยอะเลยตำรวจนะ
บ้าน
อ๋อ
เจ๊แมวจะให้ผมพักที่ไหนล่ะ
บ้านเลขที่อะไร
จำบ้านเลขที่ได้ไหม
ไปไปไปดู
ได้
อืม
พระสงฆ์รู้เรื่องหมด
รู้ใช่ไหม
บ้านเลขที่
อืม ไม่
อะไรเจ๊ไม่อะไรยังไม่ถามเลย
เขาถามเจ๊ตอแหลไหม
เปล่าเปล่าผมบอกว่า
ไม่มีนะ
อืม
ป้าเป็นคนดีใช่เปล่าป้าบอกว่าไม่
โอ้โหทำไมจะตอบอย่างนั้นล่ะ
ก็ป้าเป็นคนชั่วไง
เอ้ยก็พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
อืม
เนี่ยถามแล้วมาจะคุยพี่โนดให้ฟังหมดในบ้านน่ะ
อะไร ว่าอะไรเจ๊ ว่าไงอะ ว่าอะไรเจ๊
ป้าแรดหรือเปล่า
ผมไม่ได้ถามนะ
นี่ไอ้นี่มันถาม
โอ้ย ไม่ได้ถามป้าป้าคิดเอาเอง
อ้าว
เออกูไม่ได้คิดเองหรอกนะกูรู้ดีนะ
เจ๊มาตอบเล่นๆแต่ผมยังไม่ได้ถามเลย
เดี๋ยวกูจะบรรยายเลยนะ
ป้า
โอ้ย
ป้าตกใจ
แล้วเจ๊
ใจเย็นๆเดี๋ยวหาอะไรให้ทำปลอดภัย
เจ๊ที่บ้านทำอะไรเจ๊
ขายของมันบ้านเต็มเลย
อาชีพเราไม่ปลอดภัยเลยเข้าใจหรือ
ขายของใช่ไหม
เออเจ๊
ยัง
โอ้ยบ้านเราผู้ใหญ่เยอะเลย
ข้างถนนรถชนแต่หา
อ่า
ต้องหาที่อะไรมันปลอดภัยเข้าใจ
ถือ
แล้วเจ๊
ไหม
ปืนทุกคนเลยนะเจ๊
เออใจเย็น
แล้ว
จุกเจ๊วัฒนาดานในมโน
เข้าใจไหมต้องมีอาชีพที่มันปลอดภัย
แล้วเจ๊มีหน้าที่อะไรที่บ้านอ่ะ
ไม่ใช่อาชีพขับ
ที่บ้านเราอ่ะ
อ่า
อะไรเราพิการขับหาของเก่าข้างถนนแล้วรถมาตามเราตายเราคุ้มไหม
เรายืนขายของบนบ้านกันเพราะบ้านคนมาซื้อกันเยอะทุกวันเลย
อ๋อ อ๋อเจ๊ขายของเจ๊เจ๊เจ๊ตุกทำอะไรอ่ะ
เออ ใส่ลุงกระจิ๊ด
เออมองข้างหลังก็จะเจอคนเมาทำไงอ่ะ
เจ๊จุกเย็บเสื้อผ้า
ใส่ อ๋อ
แล้วหนูเจอคนเมาทำไง
ได้เลี้ยงอะไรไหมที่บ้าน
ฮะ
ที่บ้านเลี้ยงอะไรไหม
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะโอ้
<laughs> เอาไม่ตอบแล้ว
ยโอ้ยจะป้าทำไมหงายหลังมานะว่าถ้าผมจับไม่ได้ซวยแต่หาเลย เอาเล่นอะไรวะ
เจ๊เล่นอะไรหงายท้องทำไม
เอาเล่นอะไรแบบนี้วะ
พระก็รู้ทุกอย่าง
เฮ้ยป้าป้า
ไอ้แม่เย้
ป้า ถ้าผมไม่พยุงป้าหงายหลังทำไงเนี่ย
เยอะนะพี่โนดรู้เรื่องนะ ถือปืนกันเต็มทุกคนเลย
ป้าที่เลนว่ะเล่นสูงๆว่ะ
พี่จะ
อันตรายว่ะ ป้าเล่นอันตรายมากเลยเว้ย
อย่าเล่นนะเจ๊อย่าเล่นนะ
ป้าพอแล้วป้าถ้าผมไม่อยู่ข้างหลังป้าท้องทำไงอ่ะป้าตายคุ้มไหมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวคนก็ฆ่าคุณตาย
ไม่ใช่ถ้าป้าหงายหลังแล้วป้าตาย
จากนินลักดาวัส
มาเงียบปากก่อน
เจ๊อย่าโดดเนี่ย้
เฮ ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องจับ
ไม่จับเลย
อ่า
เออ มาหัน
ป้าเล่นอะไรวะ
หันมาเจ๊หันมา
ป้าอะไรวะป้า
เอาอย่าโดดดิ
ป้าทำไมวะ
ไอ้แม่เหี้ย มึงนะบ้านกูนะตำรวจเยอะเลยเนี่ยมาเดี๋ยวมาทันกันเลยเนี่ย
จะโดด
ป้าป้าอายุมากแล้วอย่าเล่นซอง
เฮ้ย
อายุ
ชีวิตจริงอะพระจัดสรร
อายุป้ามากแล้วอย่าเล่นซองขาแข้งหัก
เย้ย
เออ
เดี๋ยวมึงตายตายเนี่ย
เล่นอะไรวะ อะไรป้าโอ้ยทำพยุงไม่ได้ลงแต่หาเนี่ย ป้าเป็นอะไรเดี๋ยววะเนี่ย
ไม่เซงนะเจ๊
ไอ้แม่เหี้ย
โอ้ย เฮ้ยป้าเป็นอะไร
เฮ้ยพี่โนดมาแล้วทันทีทันใดนะ
อ่าน้องยิ้มตังเนี่ย
กูไม่ให้หรอก
เอ้า
มึงจะมาขออะไรกูอะไรเด็กตำรวจก็มากันเต็ม
ป้าเขาขอยิ้มดีๆป้าให้ดีๆดี
มึงพูดอะไรกับกูอย่างเงี้ย
เอาเซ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 
แม่เหี้ย
น้องเอง
ไม่พอใจนะ
น้องเองน้องเอง
กูไม่พอใจเลยนะกิจการแบบนี้พารู้เรื่อง
เมื่อกี้เป็นอะไรเจ๊
ป้าเอาแล้วป้าอะไรของป้าวะ
ไอ้ไม่ พี่โนอ่ะพี่โนดมานะ
ป้าทำไม มามาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวมากันจริง
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็นนะ
เห็นสิ
อยู่ไหนไม่เห็นนะ
แต่ดูทำเรานี่นะ
นะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่โนอยู่ไหนวะ พี่โนอยู่ไหนวะป้าพี่โนอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องไปจับ
เฮ้ยพี่โนอยู่ไหนอะ เฮ้ยหักนิ้วพูดอะ ชอบชอบ
เออพี่ไม่ทำ
ป้าหักนิ้วมันทำไมอะ พี่โนอยู่ไหน
เดี๋ยวก็มา
อยู่ไหนไม่เห็นนะ
เขาไปวันวันหนึ่งทุกวันนึงเขา
ไปไหนน้องไปไหนพี่โนไปไหน
เขากลับบ้านเจริญรุ่งเรืองนะพระจัดสรร
ไม่เห็นไม่เห็นป้า
เฮ้ยเดี๋ยวก็เห็น เฮ้ยดูมันบอกป้าอย่าตอแหลสิ
เฮ้ยไม่ได้ว่าป้าไปทอดแหกันไหม
เขาไม่ได้มาพูดนะ
เย้
ผมชวนป้าไปทอดแหแต่ป้าหัวป้าตอแหลป้าหรือเปล่า
ไม่บ้าแล้วนะเดี๋ยวก็คนก็มายิงจริงๆอ่ะ
ผมบอกป้าไปทอดแหไหม
พี่ปล่อย
เอาให้ป้าตอแหล
เอาเจ๊ตอบเอา
ป้าตอแหลมา
เนี่ยมันถามเราติดต่อเนื่องเดี๋ยวพระก็รู้เรื่องได้ดีนะ
ถามว่า ถามว่าไงอะ
เออเฮ้
ป้าตอแหลมา
เขาถามว่าไง
บ้านกูนะศักนิรัตดาววัฒนาดานายมาโนดเนี่ยกำลังมากันแล้วปืนมาด้วย
ป้าตอแหลมา
ไม่ต่อ
ป้าตอแหลเปล่า
ว่าไงเจ๊
ป้าตอแหลเปล่า
เด็กคนก็ไม่ยิงตายหรอกพี่
ป้า
อืม
ป้าป้านี่สวยนะถ้าป้าไปติดขี้เหร่ป้าสวยมากเลยนะ
อืมนี่
ป้า
ไม่หรอกพี่
ป้าป้านี่เป็นคนสวยนะ ถ้าป้าไม่ติดขี้เหร่อะป้าสวย
จ้ะ
ป้าป้าเป็นคนดีนะแต่ป้าไม่ติดเป็นคนเลวป้าคนดีเลยนะ
อ่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวระวัง <laughs> เดี๋ยวตำรวจมันยิง
ป้าป้านี่ ปากเกือบเหม็นนะเฮ้ยป้านี่ปากเกือบไม่เหม็นนะแต่มันเสียงเดียวป้าปากเหม็นนะ
พูดไป
ป้าป้านั่งหนังเหี่ยวนะมันติดที่ว่าป้าหนังย่นนี่แหละ
โอ้ย เดี๋ยวมากันจริงจังเลยนะพระเอาเรื่องนะ
ป้า ป้าป้านี่หนังย่นนะ
รู้ว่าชีวิตจริงบ้านกู
ป้า ป้า
นี่ก็หนัง
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีก
โอ้ยมันหยิกเราเต็มที่เลยเนี่ย
ใครหยิก
นี่แหละเดี๋ยวพระก็รู้มาจัดการกันเต็มที่นะ
ป้าทำไมป้าฟันครบจังเลยเนี่ยถ้าไม่
โอ้ย จริงนะ
ป้าครับเขาจะนอนพักผ่อนป้าอย่าเสียงดังดิ
โอ้ยนะมึงมาทุบกูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่อย่าเสียงดัง
เออมึงก็จะเสียงดังมันกูสิ
เบาดิ
ทำไมเย็ดเนี่ยมึงโดนแน่เลยพี่โนพี่นาย
เบาๆเจ๊ต้อยเบา
อาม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 จับมือจับมือไว้
ถือปืนกันเต็มเลย
ด่าเบาๆเจ๊ต้อยด่าเบาๆ
ป้าป้าป้าเสียงดัง
เจ๊ต้อยด่าเบา
ป้าไอ้ป้าจะเสียงดังสิ
ป้า
คนเขาหลับนอนอยู่น่ะ
แล้วตีกูอย่างนี้นะ
ๆด่าไปเบาๆดิ
เดี๋ยวมาคนคนยิงโดยอัตโนมัตินะ
เบาป้าเบาดิ
เบาๆเจ๊เบา
คนนอนหลับอยู่
ทุกคนดูนะมาตีฉันเนี่ย
เนี่ยบอกให้เบา
เบาๆสิป้า
คนมันนอนหลับอยู่
เขานอนหลับอยู่เนี่ย
มึงนะเดี๋ยวนะ
คนนอนหลับอยู่ป่ะ
เถาะปล่อยมือ
มันไม่ คนก็นอนหลับอยู่
ๆเบาๆเจ๊ต้อยเบาๆเบาๆสิ
คนนอนหลับอยู่เบาๆเบาๆเงียบอยู่
โอ้ยนะชีวิตจริงกูต้องบอกทางบ้านกูหมดเลยมีปืนทุกคนเลย
เบาๆหน่อยสิป้าเบาๆหน่อย
ป้าเบาๆดิ
เขานอนหลับอยู่เนี่ยเบา
เออ
ผมมี
ป้าเบาๆดิ
ๆหน่อย
เบาดิเบาๆเบา
โอ้ย
เบาดิป้า
เดี๋ยวนะมึงเป็นจริงนะคนในบ้านเดี๋ยวถือปืนกันมาเต็มเลย
ป้าเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยสิป้าเขานอนหลับอยู่เนี่ย
เบาๆเขาหลับ มีคนหลับอยู่เบาๆ
ทุกคนฟังนะมาใจนี่ตายด้วย
โอ้ย เบาๆหน่อย
เบา
เบาๆสิป้าเบาๆ
นะมึงตีกูนะ
เบาๆป้าเบาๆดิเบาๆคนเขาหลับ
ไอ้แม่เหี้ย
คนก็นอนหลับอยู่เนี่ยเบาๆหน่อย
ตีกูอย่างเงี้ยพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมากันเต็มที่นะ
เบาๆหน่อย
พระจัดสรรได้เลย
ป้าคนเยอะเบาๆ
ๆเจ๊ต้อยเบาๆได้ไหม
เบาๆหน่อยป้า
นะมึงนะ
ป้าเบา
ไม่ต้องมีขี้อะไรเขาอะ
ตีกูอย่างนี้นะ
เบา
ๆไม่ใช่ตีตะกิดให้เบาๆตะกิดให้เบา
เดี๋ยวนะ สกิดที่อะไรอย่างนี้นะ
เบาๆหน่อย
ตะกิดเบาๆป้าเบาๆดิคนก็นอนอยู่ป้าก็เบาๆได้ไหม
เออเดี๋ยวพี่โนดมาก็ยิงกันจริงๆนะ
ๆเจ๊เบา
เบาๆดิป้าเสียงดังคนได้ยินได้ห่า
ไอ้แม่ยึดไอ้แม่ยึด
เบาๆหน่อย
มึงโดนแน่เลยนะพัดเอาเรื่องในคนมายิงอ่ะ
เบาๆหน่อย
ๆดาวเบาๆดาวเบา
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ป้าเบาๆ
กัดมือตัวเองเลย
ๆเบาๆ
โอ้ย
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
มึงทำกูอย่างนี้นะช่วยด้วย
โอ้โห
เนี่ยบอกเบา
มากันแล้วมากันเต็มที่เลยนะ
ป้า เบาๆหน่อยอันนี้คือเบาๆหน่อยสิป้าเบาๆ
เขามากันอย่างจริงจังและ
ป้า
หน่อย
จริงใจนะ
เบาๆดิคนเขานอนหลับ
เบาๆหน่อยป้าเบาๆหน่อย เบาๆหน่อย
ป้า
มึง
ป้า
เบาๆก่อนได้ไหม
เรื่องมึงมาเบาๆอย่างนี้ทำไมล่ะเนี่ยชีวิตจริงแล้วกูจะต้องเล่าให้ตำรวจฟังจริงจริงๆกันเลย
เบาๆหน่อย เบาๆก่อนป้าเบาๆก่อน เบาๆหน่อยสิป้า
ป้า
อืม
เบา
ป้าไม่เบาเลยอะ
ป้าป้าเบาๆได้ไหมอ่ะ
เบาๆหน่อย
ขอร้องขอร้อง
กูเบาแล้วแล้วมึงมาตีกูอีกทำไมล่ะ
เขานอนหลับอยู่ป้าเบาๆหน่อยสิป้า
เบาๆดิป้าคนเขาหลับอยู่
เขานอนหลับหน่อยโอ๊ย
เบาๆดิป้าคนเขาหลับ
เบาๆหน่อย
ยิงแน่เลยนะพาเอาเรื่องเนี่ย
ป้าเบาๆดิคนเขาหลับอยู่
เบาๆหน่อยสิป้าเขานอนหลับอยู่
ป้าเบาๆดิเขาหลับ
ๆเบาๆเบา
โอ้
อยู่
ป้าเบาๆ
ย มึงนะพี่โดดยิงมึงแน่เลยชีวิตจริงเนี่ยมีจริงเลย
อ่ะอ่ะอ่ะดี
ตำรวจมานั่งกันเยอะเลย
ดีกันดีกันดีกันอ่ะมานั่งนี่
อ่ะดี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 
อ่ะดีกันดีกัน
เนี่ย
อ่ะดีกัน
ๆอ่ะขึ้นขึ้นเจ๊อ่ะ
อ่ะลุกมานั่งนี่เร็ว
โอเคโอเค โอเค
มาแต่งแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวกัน
อืม
ไปเที่ยว
ไม่ไปแล้วพี่เนาะไปไหน